ไม่ขึ้นทางหนึ่ง มันก็ขึ้นทางหนึ่ง มันแนวใด มันมีปัญหาอย่างกับรูปอันนี้ตบลงไปเลย อะเอามือเขี่ยลงไปเลย ตบยังอีกมันนี่ นั่น นั่น บอกรูปหนึ่งไปรูปหนึ่ง รูปนั้นนะบ่ต้องตบ มันห้อยแล้ว โอ้ย บักขี้โพเอ้ย แม่ไม่หยุ่งกับชีวิตผมนะเฮ็ดหยังนี่แม่กระจอบแต่ชีวิตผมนี่นะ โอ้ยบักขี้โพนี่นะ ขี้โพเล่นไล่ป้าไปเล่นน้ำแสดงมากระโตคือเปียกแท้อันนี้ ฮะเพิ่นหนาวใจว่าตัวเองไปเล่นน้ำอาบน้ำมา สมพ่อแล้วน้ำในกะละมังแซ่กันหมดนะฮะ บ่เหลือสักอัน เปียกเบิด หน้าฮ้อนซะก่อนจะเอากะละมังให้ มันเป็นแมวที่ชอบเล่นน้ำ แมว บ้านอื่นเป็นไหมนี่ชอบเล่นน้ำ เพิ่นหนาวหนาวไอ้นี่เล่นน้ำ ฮะหน้าใด หน้าใด ปั๊บ โอ้กรอบรูปมีชีวิต ปั๊บ โผล่แต่หัว เป็นแนวไหน ว่ายังครับ มันก็ดื้อนะปะทู มาผมไม่ได้ดื้อครับผม สำรวจครับ ผมแค่นักสำรวจเฉยๆครับ โอ้ยไม่เกณฑ์ขึ้น บ่เป็นดอกซึมเศร้าเนี่ย ไม่เกณฑ์ขึ้น ฮะ จ๊ะเอ๋ <laughs> ลุงเข่ง <laughs> ฮะลง ลงมาลงลงเข่ง ฮะ ประตู <laughs> โอ้ยสละเมื่อยน้ำเธอเด้ สิโดดไปใส่ในรูปสันตกแล้วสันอาละวาดแต่แทนของสันกระจัดกระจายโยนเธอนี่แหละเด้อ ลงมา ดู skill มัน สิลงทางใดก็หยิบลง นั่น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  นั่นรูปสันสิตกรูปสันสิตก รูปสันสิตก เฮ้ย เลี้ยงแมวนี่ปวดหัว ลงมาเร็ว แม่ตีป้าป้าบเลยตีป้าป้าบเลย มากอกซับหัวมากอกซับหัวนี่นี่ มากอกซับหัวแล้วแก มากอกซับหัวนี่ถอยถอย ฮะ กอกซับหัวนี่ เอาไหน เอาไหนมากอกซับแต่ตกแต่ตกแต่แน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 ่มุนอุ้ยปุ้ยอุ้ยปุ้ยห่าน พูนโอ้ย ผู้เรือตะกอบบาดนี่ โอ้ยช่างเลยเนาะคนน่ะเรือตะกอบบาดนี่ ลูกคนงามซ้ำ อืม อืมอืม อืมอืมเอ้ยแม่มาตีผมยังยัง ทำร้ายร่างกายนี่แม่นี่ทำร้ายร่างกายนี่ กอกชับหัวนี่ กอกชับหัวนี่นี่นี่หนีไปใส่มันจะหนีไปใส่มึงเอาโลด อยู่อยู่หันอยู่หันไปซอยมึงอ่ะ อยู่หันมันขึ้นมาได้ดอก นี่นี่นี่ดื้อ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  ดื้ออยู่นี่ทันเลยอยู่ก็ซ้อมไปเลย